สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาค่ำ NBT ครับค่ำนี้อยู่กับตูนและกีตาร์เช่นเคยนะฮะไปเกาะติดโอลิมปิกปารีสกันนะครับคุณชัยวัฒน์เหมทพะรออยู่ที่นั่นแล้วนะครับไปดูเรื่องราวของวิวกุลวุฒิวิทิตสารนะครับที่ผ่านเข้ารอบ 16 คนสุดท้ายวันนี้ได้สำเร็จครับ
ค่ะ
วิวกุลวุฒิวิทิตสารนักแบดมินตันมือ 8 ของโลก เอาชนะคู่แข่งจากฟินแลนด์แบบสบายๆครับใช้เวลาไม่ถึง 20 นาที คว้าแชมป์กลุ่ม C มาครอง ผ่านเข้าสู่รอบ 2 แน่นอนแล้ว ขณะที่ใบสนมณีก้อนลงฝึกซ้อมก่อนจะขึ้นชกในค่ำคืนวันนี้ เจอกับคู่แข่งจากเจ้าภาพฝรั่งเศส การแข่งขันแบดมินตันโอลิมปิกเกมส์ 2024 ที่ปอเดอลาชาเปลอารีนากรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสประเภทชายเดี่ยวรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม C นัดที่ 2 วิวกุลวุฒิวิทิตสารมือ 8 ของโลกที่เก็บชัยมาในนัดแรกลงดวลแย่งแชมป์กลุ่ม พบกับคาเล่โคโยเนนมือ 60 ของโลกจากฟินแลนด์ ที่นัดแรกเก็บชัยมาเช่นกัน เกมแรกวิวเล่นแบบสบายๆ ตบทำแต้มนำห่างเอาชนะไป 21-4 และเกมที่ 2 ขณะนำอยู่ 8-0 คัลเล่เจ็บเล่นต่อไม่ไหวขอยอมแพ้ ส่งผลให้วิวใช้เวลา 19 นาทีเก็บชัย 2 แมตช์รวดคว้าแชมป์กลุ่ม C โดยวิวไปรอพบแชมป์กลุ่มดีระหว่างเคนตะนิชิโมโตะมือ 10 ของโลกจากญี่ปุ่น หรือไบอันหยางมือ 24 ของโลกจากแคนาดา
จริงๆกำไรแล้วฮะเพราะว่าจริงๆผมมองแค่รอบแบ่งกลุ่มเองเพราะว่าจริงๆรอบแบ่งกลุ่มก็ ค่อนข้างหนักแล้วแต่ละประเทศที่มาเนี่ยเขาก็ มีฝีมือกันทุกคนแข็งแกร่งกันทุกคนนะฮะก็หลังจากนี้ก็เล่นเล่นให้ดีที่สุดฮะเล่นให้เต็มที่เพราะว่า มันก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยที่แข่งในโอลิมปิกครั้งนี้ครับก็อยากจะ ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ ก็อยากที่จะติดเหรียญกลับประเทศครับ
ด้านนายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยชุดโอลิมปิกปารีสเกมส์ 2024 กล่าวถึงปัญหาในฝรั่งเศสว่าหลังผ่านมา 5 วันทุกอย่างเริ่มลงตัวจะมีเรื่องของคนขับที่ไม่ชินเส้นทาง พานักกีฬาหลงบ้าง แต่พอผ่านมาหลายวันก็เริ่มลงตัว เรื่องอาหารที่ไม่พอเพียงก็ได้รับการสนับสนุนอาหารจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสมาช่วยเสริมทำให้หมดห่วงไปอีกเรื่อง
ส่วนเรื่องอาหารเนี่ยก็ทางสถานทูตก็ส่งให้กับนักกีฬาไทยก็ทุกคนก็ได้รับประทานอาหารไทยด้วยนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องชาวไทยนะครับ ก็ช่วยกันให้กำลังใจแล้วก็เชียร์พี่น้องชาวไทยต่อไปครับ ตอนนี้ก็ทีมยกน้ำหนักก็มาถึงเมื่อวานนี้แล้วก็ จวนจะแข่งขันแล้วก็อยากให้ฝากติดตาม แล้วก็ในหลาย ๆ ชนิดกีฬาเรายังมีอีกหลายชนิดกีฬาทั้งยกน้ำหนักทั้งเทควันโดนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวทีมมวยสากลทีมชาติไทยทั้งชายและหญิงยังคงปักหลักฝึกซ้อมอยู่ภายในบริเวณหมู่บ้านนักกีฬา ซึ่งมีพันตำรวจโทวิจารณ์พลฤทธิ์หัวหน้าสตาฟโค้ชมวยสากลหญิงทีมชาติไทยดูแลอย่างใกล้ชิด ให้ทบทวนการ footwork ชกลมและออกหมัด โดยใบสนมณีก้อนนักชกสาวไทยที่ได้บายในรอบแรกจะขึ้นสังเวียนในรุ่น 75 กิโลกรัมหญิงพบกับดาวีนามิเชลนักชกเจ้าภาพฝรั่งเศส เจ้าของดีกรีเหรียญทองแดงชิงแชมป์โลกปี 2022 ในเวลา 22:20 น.ตามเวลาประเทศไทย หัวหน้าสตาฟโค้ชมวยเสื้อกล้ามหญิงกล่าวว่านักชกไทยต่อยได้ดีแต่ไม่ค่อยออกหมัดถ้าคะแนนสูสีกันเมื่อไหร่กรรมการจะให้คะแนนคนที่ขยันต่อยเมื่อเป็นเช่นนี้ตนได้เน้นย้ำใบสนให้ขยันออกหมัดให้มากๆและเดินหน้าทำคะแนนเนื่องจากต้องเจอกับเจ้าภาพที่ได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์สภาพแวดล้อมรวมถึงช่วงชกที่เราเสียเปรียบให้ชกแบบที่ซ้อมไม่กดดันตัวเอง แบดมินตันโอลิมปิก 2024 เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาครับที่ได้รับความนิยมจากแฟนๆ เข้ามาชมกันแน่นสนาม และในการเดินทางเข้ามาสู่สนามนั้นเจ้าภาพก็มีจัดกิจกรรมไว้คอยรองรับแฟนๆ กีฬาแบดมินตันทุกคน การแข่งขันแบดมินตันโอลิมปิกปารีสเกมส์แต่ละวันในแต่ละรอบแฟนๆ นักตบลูกขนไก่นับพันคนทยอยเดินทางเข้าสู่สนามปอเต้เดลาชาเปลหรืออาดิดาสอารีนาซึ่งจุผู้ชมได้มากถึง 8,000 ที่นั่ง แม้ว่าแบดมินตันยังแข่งขันกันอยู่ในรอบต้นๆทว่ากีฬาลูกขนไก่เป็นอีกชนิดกีฬาที่ได้รับความนิยมไม่แพ้ชนิดอื่นๆใน1วันจัดแข่งขันกัน3รอบเริ่มรอบแรกตั้งแต่เวลา 8:30 น.จากนั้นรอบ 2 14 นาฬิกาและรอบสุดท้ายเริ่มแข่งขันกันเวลา 19:30 น.ในแต่ละรอบเราจะเห็นแฟนๆนักตบลูกขนไก่หลายพันคนหลั่งไหลเดินทางกันเข้าสู่สนามเพื่อจับจองที่นั่งเข้าชมเกมการแข่งขันแบดมินตันรายการใหญ่สุดของโลกโดยตลอดทางเดินผ่านเข้าสู่สนามฝ่ายจัดการแข่งขันแบดมินตันเอาใจแฟนๆนักตบลูกขนไก่มีอาสาสมัครคอยให้บริการเพ้นหน้าด้วยลวดลายธงชาติฝรั่งเศสหรือจะเป็นลวดลายที่แฟนๆเตรียมแบบออกมาเองเพื่อให้เพ้นตามแบบเอาไปอวดกัน นอกจากนี้ยังมีรถสามล้อเล็กบรรจุตู้ถ่ายรูปอีกหนึ่งสีสันที่มีไว้คอยให้บริการแฟนๆแบดมินตันสามารถกดถ่ายรูปด้วยตัวเองจะเลือกถ่ายภาพเดี่ยวหรือถ่ายภาพชุด4รูปที่พิเศษก็คือผู้ถ่ายเลือกอิริยาบถที่แตกต่างกันได้4แบบ เมื่อเลือกภาพ ภายใต้กรอบรูปปารีส 2024 แล้วหลังได้รูปแบบที่โดนใจเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการตู้ถ่ายรูปจะให้กรอกอีเมลของเราพร้อมกดส่งภาพที่เลือกเอาไว้ไปที่อีเมลที่กรอกเอาไว้รูปสวยๆตาม action ที่เลือกของเราจะไปปรากฏในอีเมลสามารถดาวน์โหลดออกมาโพสต์อวดกันได้ทันที ส่วนการเดินทางเข้าสนามจะมีอาสาสมัครคอยอำนวยความสะดวกประกาศบอกเส้นทางเข้าสู่สนามและเมื่อผ่านการตรวจเช็คระบบรักษาความปลอดภัยแล้วฝ่ายจัดการแข่งขันยังมีสนามแบดมินตันจำลองพร้อมไม้แบดมินตันและลูกแบดเอาไว้ให้บริการเล่นกันเพลินๆจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อนฝูงก็มาร่วมสนุกกันได้แล้วแต่ชอบใจถือเป็นอีกหนึ่งบริการดีๆที่มีเอาไว้ให้กับคอกีฬาแบดมินตันในทุกๆวันที่มีการแข่งขัน สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพชัยวัฒน์เหมัตภะรายงานจากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส